รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นักร้องในกองทัพเนี่ย ก็จะร้องแต่เพลงแบบเพลงปลุกใจไม่ใช่ปลุกใจเสือป่านะครับคำว่าเที่ยวเช่านี่ใช้ยังไง สมมตินะฮะ ว่าผมโสดไม่จะ <laughs> ผมโสดจริงๆทำไมไม่รับสายทำไมรับสายช้าทำไมไม่ไลน์มาทำไมไม่ลงรูปคู่ทำไมไม่แท็กพวกท่านที่มีพระคุณกับผมแนะนำสาวๆให้กับครูพี่ป๊อป นี่คือรายการจีนจำเป็น รายการที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการ และผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุล รายการที่ทำให้คุณเข้าใจคนจีนมากขึ้น และคนจีนรู้จักเมืองไทยมากขึ้น ในมุมมองใหม่ๆที่กว้างขึ้น รับรองว่าสนุกกว่าเดิม ลึกกว่าเดิมและพบกับการเรียนภาษารูปแบบใหม่ได้ในจีนจำเป็น各位亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎各位收看《จีนจำเป็น》，我是电视台节目主播周老师。สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักเรียนที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการจีนจำเป็นตอนนี้อยู่กับผมครูพี่ป๊อป ณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับนี่คือรายการสอนภาษาจีนสบายๆสนุกสนานที่ผลิตโดยกระทรวงศึกษาธิการนะฮะตอนนี้ผมกำลัง เล่าถึงเรื่องราวความรักของท่านสีจิ้นผิงกับภริยาของท่าน หรือสตรีหมายเลข 1ของแผ่นดินจีนนี่เองนะฮะว่าเป็นใครมายังไงที่มาจากไหนต้องบอกว่าก่อนที่จะแต่งงานกันตอนคบหาดูใจกันเนี่ยนะครับภรรยาของท่านสีจิ้นผิงเนี่ยมีชื่อว่าเผิงลี่หยวน
有一个女生，她是出生于一个很普通的家庭，就是农民家庭。คำว่า农民เนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับเกษตรกรชาวนา เพราะประเทศจีนเนี่ยนะครับก็มีเกษตรกรเป็นจำนวนมาก ถือว่าเป็นประเทศเกษตรกรรมเหมือนกันนะครับเป็นครอบครัวชาวนาธรรมดา แต่ว่าสุดท้ายนะครับผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนนี้เนี่ยนะครับมีความสามารถมากมาย จนกระทั่ง后来她成为一个中国著名的歌唱家。
แกเป็นนักร้องครับแต่คำว่านักร้องเนี่ยนะฮะโดยทั่วๆไปเนี่ยผมก็จะใช้คำว่า歌手อีกรอบนะครับ歌手ขึ้นตัวอักษรเลยนะ歌手คำว่า歌แปลว่าเพลงหรือบทเพลง บวกกับคำว่า手เข้าไป手ตัวนี้แปลว่ามือก็จริงอยู่นะครับ แต่เวลาไปบวกเป็น suffix เข้าไปอยู่หลังคำศัพท์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นศัพท์ที่บ่งบอกถึงอาชีพนะ เป็นแบบมืออาชีพท่านผู้ฟังรู้จักคำว่ามืออาชีพไหมครับมืออาชีพคือคนที่ประกอบอาชีพนั้นได้อย่าง professional นะฮะเพราะนั้นจำง่ายๆก็คือถ้าเราใช้ตัวอักษรโสเอามือตัวนี้เข้าไปวางไว้ท้ายอะไรก็ตาม กลายเป็นบุคคลที่ทำอาชีพนั้น เช่น คิดไม่ออก เอาเกาโสก็แล้วกันนะเกาแปลว่าสูงโสแปลว่ามือมือสูงคืออะไร เช่นสมมุติเราส่งนักกีฬาไปแข่งโอลิมปิกเนี่ย เราต้องเลือก ไม่ต้องกระดกลิ้นนะครับ เราต้องเลือกเกาโซเกาโซคือมือที่สูงก็คือมือวางอันดับสูงนั่นก็คือมือดีไปนี่เอง เพราะนั้นเอาเกอโซนะ คนที่ร้องเพลงได้ดีๆเลยเกอโซก็คือนักร้อง แต่ว่ามาดามเผิงลี่เหวียนเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เกอโซธรรมดา เกอโซคือนักร้องอาชีพ แต่มาดามเผิงลี่เหวียนเป็นนักร้องในกองทัพ นะฮะพอเราพูดถึงทหารเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าทหารของทุกประเทศมีเกียรติ แต่ของจีนเนี่ยซึ่งเป็นประเทศที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยม ปกครองโดยทหารเป็นใหญ่เนี่ยนะครับคนที่เป็นทหารเนี่ยถือได้ว่าโอ้โหเป็นอาชีพที่สูงส่งมากๆ แล้วนักร้องในกองทัพเนี่ย ก็จะร้องแต่เพลงแบบเพลงปลุกใจ ไม่ใช่ปลุกใจเสือป่านะครับ แต่ปลุกใจให้รักชาตินะฮะลองดูตัวอย่างแล้วกันเผื่อจะนึกไม่ออกเลยละครับ ทีนี้อาชีพของท่านเนี่ยผมไม่บอกแล้วว่าผมจะต้องขนานนามด้วยคำที่พิเศษกว่าเกอโฉนั่นก็คือเกอช่างจาอีกรอบนะครับเกอช่างจาเกอช่างคือการร้องเพลงส่วนคำว่าจาเนี่ยบวกเข้าไปปุ๊บก็จะกลายเป็นนักหรือเป็นผู้นะครับเช่นจวนจาก็คือผู้เชี่ยวชาญผมเล่าถึงเรื่องที่ว่าคนสมัยนี้เนี่ยเวลาคบกันเนี่ยโอ้มีปัญหาเยอะเหลือเกินนะครับว่าทำไมไม่ทำอย่างโน้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่าต่างคนต่างจะเรียกร้องให้อีกฝ่ายเนี่ยทำตามที่เราต้องการแล้วก็ถามว่าทำไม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 ไม่โทรมาทำไมไม่รับสายทำไมรับสายช้าทำไมไม่ไลน์มาทำไมไม่ลงรูปคู่ทำไมไม่แท็กนะฮะคำว่าทำไมเนี่ยจำไว้ใช้กันก็แล้วกันเผื่อจะเอาไปถามใครนะครับก็ถามว่า为什么อีกรอบนะครับ为什么คำว่า为ตัวนี้เนี่ยนะครับแปลว่า for เช่น为谁为你为谁คือเพื่อใคร为你คือเพื่อเธอ为我คือเพื่อฉัน为什么คือเพื่ออะไร และถ้าหากว่าเราดูตามตัวอักษรจริงๆนะครับ literally คำว่า为什么เพื่ออะไรก็คือทำไมถึงทำเช่นนี้你为什么ทำไมเธอ我为什么ทำไมฉันอย่างนี้เป็นต้น เข้าใจไหมฮะคำว่า为什么ก็คือ for what เพราะฉะนั้นคำว่า for what เนี่ยนะฮะมันก็คือ why ในภาษาอังกฤษนี่เอง อยากจะถามอะไรแล้วก็ ใช้คำว่า为什么นะครับ สมัยท่านสีจิ้นผิงเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีการใช้ Line การใช้ WeChat คนปัจจุบันในประเทศจีนจะใช้ Weixin กันนะครับ Weixin คืออะไร Weixin คือ WeChat แต่ว่าสมัยท่านสีจิ้นผิงเนี่ยโอ้โหได้โทรศัพท์กันเนี่ยก็ถือว่าบุญโขแล้วนะครับท่านบอกว่า我每天都要给我的爱人打一个电话ทุกวันนะฉันจะต้องโทรหาคนรักของฉันใช้คำว่าคนรัก爱人นะครับ打一个电话เรามาดูคำว่า打电话打电话อันนี้คือ verb นะครับพูดรวมๆกันก็คือโทรศัพท์นี่เองสังเกตดูนะฮะคนไทยคำว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นคำนามก็ได้ก็หมายถึงไอตัวโทรศัพท์แต่ถ้าหากว่าเป็น verb ก็หมายถึงเรา make a call เราโทรศัพท์อย่างนี้นะฮะภาษาจีนคำว่า打电话เนี่ยก็คือ verb บวกนามแล้วก็กลายเป็น verb ไปเลยกลายเป็นกลุ่มของคำกริยาว่าทำการโทรศัพท์ ถ้าหากว่าไม่โทรศัพท์หากัน เขาบอกว่าท่านสีจิ้นผิงกับภรรยาเนี่ยนะครับอยู่ห่างกันถึง 2,000 กว่ากิโลเมตร จะต้องนั่งรถไฟไปหากันถึง 48 ชั่วโมง坐48个小时的火车สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มี动车รถไฟที่เรียกว่าโอ้โห speed train หรือว่าเกาเถี่ยเป็นรถไฟความเร็วสูงนะครับก็นั่งแค่火车ธรรมดาธรรมดาคำว่า火เนี่ยนะครับแปลว่าไฟคำว่า车เนี่ยแปลว่ารถ เพราะฉะนั้น火车เนี่ยแปลตรงๆตัวก็คือรถไฟ ยกตัวอย่างนะครับ ตลาดรถไฟที่เพิ่งจะโอ้พูดแล้วมันก็เศร้า ตลาดรถไฟที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยว อันดับหนึ่งของคนจีนนะฮะก็ต้องมาปิดตัวลงในช่วงโควิด -19 นะฮะเขาเรียกว่า火车市场อีกรอบนะครับ火车市场คำว่า市场นี่หมายถึงตลาดคำว่า火车เนี่ยไปวางไว้ข้างหน้าคำว่า市场เอาใหม่นะ火车วางอยู่ตรงนี้นี่คือรถไฟ市场คือตลาด火车市场คืออะไรครับ ตลาดรถไฟ อย่าลืมนะครับ การสร้างคำในภาษาจีนเนี่ยนะฮะจะเกิดจากการเอา adjective ไปวางไว้ข้างหน้าคำนามเสมอ เพราะฉะนั้นเราพูดถึงตลาดหรือพูดถึงรถไฟ เราเอาเรื่องนี้กันให้เคลียร์ไปเลยดีกว่า เราพูดถึงตลาดหรือพูดถึงรถไฟ ไม่ได้พูดถึงรถไฟครับ เราพูดถึงตลาดครับ แต่ตลาดเนี่ยชื่อว่ารถไฟ เพราะฉะนั้นเราจะไปตลาดหรือจะไปรถไฟเอาง่ายๆ ไปตลาดหรือไปรถไฟไปตลาด ต่อเช่น ตลาดประตูน้ำ ตลาดสีลม ตลาดคนเดิน ตลาดนู่นนี่นั่น เราไปตลาดครับ市场แต่ตลาดตัวนี้มีชื่อว่า รถไฟ เพราะฉะนั้นอะไรอยู่ข้างหน้าครับ อะไรเป็นคำขยาย รถไฟเป็นคำขยาย เหมือนกับเป็นชื่อของตลาดนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องไป火车市场เคลียร์ไหม 火车市场เราไปตลาดรถไฟ เข้าใจนะครับ เรื่องราวก็ดำเนินมาจนถึงตอนที่ทั้งสองท่านได้มาแต่งงานกัน ไอตอนที่交往ก็他们只是个男女朋友เป็นเพียงแค่แฟนกันเท่านั้นยังไม่ได้还没有成为老公老婆ยังไม่ได้เป็นสามีภรรยา还不是夫妻นะครับ夫妻ก็คือคู่สามีภรรยา จะเป็น夫妻สามีภรรยากันได้จะต้อง结婚อีกรอบนะครับ结婚结婚ก็คือการ แต่งงาน ซึ่งการแต่งงานสมัยก่อนเนี่ยผมก็ได้เล่าไปในคลิปแล้วว่ามันไม่ยากเลย มันจะต้องมีการออกจดหมายแนะนำกันจากทางการเพื่อที่จะเป็นการยืนยันนะฮะเพื่อจะรับรองสถานภาพว่าเอ้ยผู้ชายโสดผู้หญิงโสดนะครับเหมือนกับการสมัครงานยังไงอย่างนั้นเลยนะฮะเหมือนกับการขอทุนนะแต่ผมว่าก็ดีนะครับ สมัยนี้เนี่ยนะฮะโอ้โหมั่วซั่วเละเทะกันไปหมดไม่รู้ว่าบางคนนะฮะแต่งงานกันไปแล้วเพิ่งจะมารู้ว่ามีลูกซ่อนอยู่ มีเมียซ่อนอยู่ มีสามีซ่อนอยู่ก็เพราะอะไร เพราะว่าไม่มีการออกจดหมายรับรองจากหน่วยงานที่เขาทำงานอยู่นี่เอง สมัยก่อนต้องมีออกนะครับ ในประเทศจีนนะฮะเขาจะเรียกว่า介绍信อีกรอบนะครับ介绍信คำว่า介绍คือแนะนำคำว่า信คือจดหมายนะครับคำว่า介绍นี่ใช้ยังไง สมมตินะฮะ ว่าผมโสดไม่จะ <laughs> ผมโสดจริงๆนะฮะผมก็จะบอกว่า พ่อแม่พี่น้องครับช่วยแนะนำผู้หญิงสวยๆน่ารักน่ารัก ความสามารถดีๆถือศีลแปดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ你能不能给我介绍一位美女啊，心里又善良，又是一个非常优秀好人，长得又漂亮，可以吗？เพราะนั้นเนี่ยนะครับ A 给 B 介绍นะครับคำว่า介绍ตัวนี้ก็คือแนะนำแนะนำเนี่ยนะครับในภาษาอังกฤษก็มีหลายคำไม่ว่าจะเป็น recommend suggest advice introduce ซึ่ง ใช้แทนกันไม่ได้เลยนะครับ และในภาษาจีนคำว่า介绍ตัวนี้เนี่ยหมายถึง introduce ไม่ได้หมายถึง advice suggest เป็นการแนะนำแบบแนะนำให้รู้จักอะ introduce อะเข้าใจไหมฮะ เพราะนั้นแนะนำสาวๆให้ผมรู้จักหน่อยสินะครับ A 给 B 介绍 C ผมอยากให้ ทุกท่านเนี่ยจำ pattern นี้ให้ดีนะครับทีมงานครับรบกวนนะฮะรบกวนเลยนะครับ อันนี้ขึ้นเป็น pattern นี้นะครับอาจจะแนะนำสาวๆให้กับครูพี่ป๊อปนะครับ ใช้โครงสร้างไหนดี A 给 B 介绍 C อีกรอบนะครับ A 给 B 介绍 C ขออนุญาตนะครับ ทีมงานครับ ช่วยขึ้น กราฟิกให้ผมหน่อยเถอะครับนะฮะ A คือคนนี้ A คือคนที่ ให้การแนะนำ 给แปลว่าให้ B คือคนที่ได้รับ C C คนนี้แหละคือผู้โชคร้าย ถูกแนะนำให้กับคนคนนี้ เข้าใจไหมวิธีการจำง่ายๆ 给แปลว่าให้แปลว่า give เพราะฉะนั้นใครให้ใคร A 给 B A แนะนำให้ B A 给 B 介绍 C A แนะนำ B ให้กับ C ทีนี้เปลี่ยนใหม่ พวกท่านที่มีพระคุณกับผม แนะนำสาวๆให้กับครูพี่ป๊อป พวกท่านก็คือคุณและกัน你你给我我คือฉัน你给我介绍สาวๆ你给我介绍 someone somebody A 给 B 介绍 someone somebody A แนะนำ B A แนะนำ somebody ให้กับ B นี่คือเรื่องของการแนะนำแต่ถ้าเป็นเรื่องของการแต่งงาน คุณจะแต่งงานกับใคร ต้องใช้คำว่าเกิน เกินตัวนี้แปลว่ากับ เหมือนกับภาษาไทย A แต่งงานกับ B ไม่ใช่ A แต่งงานให้ B ไม่ใช่ แต่เป็นกับ เพราะฉะนั้น A เกิน B เจียคุณ อีกรอบนะครับ A เกิน B เจียคุณ A แต่งงานกับ B แต่ถ้าหากว่า A เนี่ยไม่อยากแต่งงานกับ B แล้ว ต้องหลีหุน A เกิน B หลีหุนหลีหุนนี่ก็คือ divorce คือหย่าแต่ถ้าเรายังไม่ถึงขนาดที่แบบว่าแต่งงานเป็นสามีภรรยากัน แค่คบกันเราจะเลิกกัน อย่าไปใช้คำว่าหลีหุนเพราะหลีหุนมันคือ divorce แต่ถ้าหากว่าเป็นแค่นั้นอยู่朋友นะ还不是那个老公老婆夫妻ก็จะต้องใช้คำว่า分手 A เกิน B 分手分手ก็คือเลิกกันแบบในฐานะที่เคยเป็นแฟนกันแล้วเลิก แต่ถ้าหากว่าหลีหุนนั่นก็คือเคยเป็นสามีภรรยากันแล้วเลิกนะครับ แต่ถ้าหากว่าอยากจะมาแต่งงานกัน A เกิน B 结婚เคลียร์ไหมฮะ A เกิน B 结婚 A แต่งงานกับ B A เกิน B divorce A เกิน B 离婚 A หย่ากับ B คุณอยากจะแนะนำใครให้ใครรู้จัก ก็ไปแทนที่ในสมการเอาเอง